Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't.
สวัสดีครับ หาอยู่หากินตามประสาครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง ตอนนี้ประมาณ 7 โมงกว่าๆครับ ผมว่าจะพาพี่พาน้องมา เอามุ้งดักกุ้งมาดักปลาซิวเบิ่งครับพี่น้อง หน้าฝายเฮาเคยมาใส่กุ้งฝอยรอบก่อนเนาะครับ มันก็เข้าบ่ค่อยดีปานใด มันบ่ค่อยมีกุ้งครับ แต่ว่าปลาซิวนี่ผมเคยมาใส่ไอ้ขวดดักปลาซิวอยู่ครับ ก็เข้าจะค่อนข้างดีครับพี่น้อง อุปกรณ์เฮานี่แหละครับ ผมเอามาห้าหลังครับ มีกุ้งแม่น้ำตัวหนึ่งไปยามเบ็ดมาเมื่อกี้ <laughs> บ่ได้ถ่ายครับ เพราะว่ามันบ่ค่อยกินครับพี่น้อง มื้อใดมื้อบ่ เฮาก็ไปลงกันเลยครับ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ผมใส่เป็นหัวอาหารไก่น้อยครับพี่น้อง เพราะว่าผมเคยมาใส่แล้วเนาะ ใส่แบบขวดดักปลาซิวครับพี่น้อง เบิ่งใน YouTube นี่ล่ะ มันก็เข้าจะค่อนข้างดีครับ ครับ หลังแรกเฮาใส่ไว้นี่ก็ได้ครับพี่น้อง ใส่ไว้ตื้นๆนี่แหละ เพราะว่าถ้าท่วมนี่มัน ผมคิดว่ากว่าจะได้มายามครับ ผมย้านมันตาย ลงไปแล้วครับ ห่วย เลิกเติบอยู่ตัวนี้ครับพี่น้อง หาแนวมัดไว้ก่อน ไปแล้วครับ นี่ครับ ผมก็สิเอาหัวอาหารนี่โรยล่อมันอีกครับ หมานๆ เด้อ จักยามใดสิได้มายามแล้วครับพี่น้อง ตกปลาหน้าดินเฮาก็พักไว้ก่อนครับพี่น้องช่วงนี้ เพราะว่า โอ้ย ยากหลายครับ มีแต่แนวครับ มื้อนี้ก็สิได้พายายไปโรงพยาบาลอีกครับ ไปใส่กันต่อเลยครับ โอ้ย ล่อนำครับพี่น้อง ช่วงน้ำหลายๆ นั่นเข้าดีครับ เดี๋ยวผมสิใส่ไปก่อนครับพี่น้อง ห้าหลังครับ ใส่นำห้วยนี่แหละเนาะครับ หม่องฮกๆ นี่แหละ หยอดใส่เอา จะมาลุ้นนำกันเบิ่งตอนยามนะครับพี่น้อง บ่รู้ว่ายามใดแล้วธุระพุ้นละครับ สิได้มายาม สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 กว่าแล้วครับ ฮอดเวลามายามมุ้งดักปลาซิวเฮาแล้วครับ บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดครับ ปลาคือบ่ค่อยเห็นแล่นบุครับพี่น้อง เข้าให้บ่น้อครับ มีหลังหนึ่งครับอยู่นี่ มุ้งผมก็ขาดหน่อยหนึ่ง มีอยู่เนาะพี่น้อง ลุ้นนำกันเบิ่งครับ อุ้ย เข้าอยู่ครับพี่น้อง โอ้ย เข้าท่าครับ เข้าท่าพี่น้อง ถึงปลาซิว ปลาซิวบ่ค่อยมีครับ จะเป็นปลากระดีครับพี่น้อง หรือว่าปลากระเดิดครับ ถือว่าโอเคครับ กุ้งฝอยก็มีอยู่ครับ เข้าท่า เข้าท่าครับ หลังแรกเฮา นี่ครับพี่น้อง ให้ยายเฮ็ดปลาแดกนำ ไปเบิ่งหลังที่สองต่อไปเลย ต่อกันเลยครับ ใส่ไปนี่ครับ ปลาซิวเฮาบ่ค่อยหลายครับพี่น้อง บ่คือช่วงน้ำขึ้นเนาะครับ ช่วงน้ำขึ้นนี่ ถ้าพี่น้องได้เบิ่งที่ผมอันนี้ก็จะอันนั้นอยู่ครับ ที่ผมเอาขวดดักเนาะครับพี่น้อง ช่วงนั้น เป็นจั่งใดน้อครับพี่น้อง หลังที่สองเฮา แก้เสือกก่อนครับ อ๋อ หมานให้นี่แม่ หลังแรกเฮาผ่านอยู่ เด้เด้โอ้ย เข้าท่าคือกันครับพี่น้อง นี่ครับ พอได้ให้ยายหมกอยู่ครับ เป็นพวกปลาหมัดกับกุ้งฝอยกับปลากระดีครับ ลูกปลากระดีเนาะ โอเคครับ สองหลังแล้วครับพี่น้อง เหลืออีกสามหลัง เฮาไปลุ้นกันต่อแล้วครับ ไปเบิ่งหลังที่สามกันเลยครับพี่น้อง หกแน่ครับ มีบ่นอหลังนี้ อึ๊บ มีเสียงแล่นอยู่ครับ บ่ค่อยปานใดครับพี่น้องหลังนี้ นี่ครับตัวนี้ เป็นปลาน้อยซะส่วนหลายครับ ปลาอิหยังเขาเอิ้น ตัวหลายๆ <laughs> กับปลาซิวน้อยครับ นี่ครับพี่น้อง หลังที่แล้วครับ หลังที่สี่ครับ ได้หลายเติบอยู่ครับ ผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนไปเอาเนาะครับ สี่หลัง ไปลุ้นหลังสุดท้ายกันครับ ว่าสิเป็นจั่งใดครับพี่น้อง ผมใส่ไว้พุ้นละครับ เลิกๆ พุ้นละ ริมห้วย หลังนี่บ่เข้า <laughs> บ่มีครับพี่น้องหลังนี่ ปลาน้อยสองสามตัวหนึ่งครับ นะ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งผลงานกันอยู่บ้านครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเทอยู่บ้านพุ้นละ เอาออกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ผลงานที่เฮาได้ครับพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่เด้ครับพี่น้อง เป็นปลากระดีหรือว่าปลากระเดิด บ้านผมเอิ้นปลากระเดิดครับ พวกนี้ปลาอิหยังผมก็บ่ฮู้หลายๆ นี่ สุดยอดครับ ห้าหลังครับพี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่ครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ